เอาดิ วอลคาร์ดขึ้นยัง อัติมาตายเรียบร้อยล็อกหนึ่งสอง double kill โอ้โหจัด บินแล้ว สวย จบแล้ว มันไม่กล้า ulti หรอก ulti มาโอ้โหกูล็อกตัวผิดอีกแล้ว กูเครียดมากเลยเครียดกับการล็อกไม่ได้ล็อกไม่โดนม้าเนี่ยไอ้วิ กูล็อกโดนลิปโป้ อติมาเถอะ อติบะอติเอากูล็อกถูกคนแล้วล็อกถูกคนแล้วมีใครไหมมีใครไหมเออไม่มีใครเลยไม่เป็นไร ล็อกแล้วล่ะ ล็อกอติมาอันติมา อ้าวแล้วขี่กูทำไมอเลนอเลนขี่ทำไมอเลนขี่ทำไม อือ อือ แตกกันหนึ่งมีเกิด โอ้โหโดนลักโดนลักก่อน อือ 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 ปักอุ้ยตายเอลตูตายเฮ้ย เอ้ย เอ้ย จบนะ จบนะจ๊ะไปเลย เอาดิตีป้อมโอ้ยชนะสักที โอ้ยังเหนื่อยอะเกมเนี้ย โอ้ มา มันเล่นไม่เป็นแล้วมันจะเลือกมาทำไมวะโยนเนี่ยเอาจริงๆอะจะไปรอดูด้วยมัน เอา
เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเขาคุยกันอยู่
สร้างความรำคาญ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
สร้างความรำคาญแล้วก็กวนเนี่ยไม่สมควรอยู่ คาเฟ่ไว้เล่นกับอารัมได้ ก็ไม่ไม่เล่นกันเออจริง แต่แวนก็ได้แวนก็ได้ แวนก็ดีกว่าไวโออ่ะแต่มันไม่ค่อยแรงว่ะ โอ้โอ้ เกิดแล้วจ้า เกิดแล้วจ้าแล้วพอดีเฟิร์สปัด เดี๋ยวนะพี่น้องประชาชนนะสวัสดีพี่น้องคนไหนที่อุ้ยโอ้โหล้มล้มล้ม เฮ้ยแวนเอาเฮ้ย เฮ้ยแวนเอาจัด เฮ้ย ไปรออะไรเฮ้ย เฮ้ยพี่ได้บับปูมาจากไหนวะ <laughs> หลานช็อตอยู่มันอยู่มีหน้าอย่าทำหนู คือ เออ เอา double double โอ้ย เอาโหตัว อ่ะ สวยแวนสวย อืมโฮลี่เทนเดอร์ นี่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  นี่ เฮล เฮล ไอ้นุ่มมังกรเล็ก
ไม่เกี่ยว
ไอ้นุ่มมังกรเล็กไอ้นุ่ม
ไม่สนใจใครจะมีปัญหา
ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่มเออไอ้นุ่ม ยืนดูกูตีมังกรเล็กเวียน เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราวิ่งมาแล้วอุ้ยตายวิ่ง มีล้างด้วยโอ้โหยืนดูตูยืนตีดู ยืนดูตีมังกรเล็ก แวนไม่รู้งาน <laughs> เออแวนมันไปยืนทำอะไรไม่รู้วะ แวน มันสมควรมาเอาสตางค์ไม่ใช่หรอก ใช่ไหมมันสมควรน่ะเมื่อกี้เอาตังค์ดีกว่า มันมันเลือดไม่โลไงมันต้องตีนี่โลไว้ก่อน มามาละมา มามาเติมมามาเติม มามาเติมโดดเกี่ยว มามาเติม มามาเติม นี่มาเห็นเปล่าเออบอกแล้วเห็นมามาเติม เอาอีโหดสวยเออ เราเห็นมามาเติมไงเราต้องเอานะฮะ เหวี่ยงเข้าไป เหวี่ยงเข้าไป มาแล้วเฮ้ยมันไล่มาไล่มา ไล่มา ไล่มาดิไล่มาต่อ ไล่มาต่อไล่มาต่อดิเออไล่มาต่อสวยสวยไล่มาต่อสวยสวย เออนั่นแหละ โอ้โหโอ้โห มันสวยขนาดนี้เนี่ยเนี่ยคือเออเห็นไหมพอเราเห็น map เว้ยดู minimap อะเมื่อกี้คือแบบชัดสวยมากเลยแต่เว้ย มามาแล้วเนี่ย เปิดอัติมา อือเข้าไปข้างในมีอะไรล่ะจ๊ะ อือ อือ ลาวิวได้เมื่อกี้ได้ลาวิว เออโธ่คุ้มคุ้มจะยิ่งกว่าคุ้มคุ้มค่า
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ขอแนะนำเพจไดโนเติมเกม เติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัยกับไดโนเติมเกมค่ะ เพียงใช้ Open ไอ ดี ในการเติม พร้อมกับโปรโมชั่นมากมายเอาใจสายเติม คิดจะเติมเกมคิดถึงไดโนเติมเกมนะคะ
โอ้โหคุ้มค่าปลากระป๋อง มาดิเกี่ยวมาเกี่ยวมา เกี่ยวมา คุ้มค่าปลากระป๋องโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหวนเอาแหวนเอาเว้ยแหวนโคตรเอา โอ้ย โอ้ยตายโอ้โห รามิลพี่จะเอาเจ้า เอาว้าว โอ้ยเหี้ยป้อตีกูตายแล้วโอ้โหไม่ไหว เอาไอ้ช็อตนั้นโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวว่าแวนไม่ได้นะดูดูสกอร์แวนดิ โอ้ย เฮ้ยว้าแวนไม่ได้ว่ะ แวน เอ็ม วี พี เลยเว้ยรอบนี้ เอาวิวพี่ตายก็คุ้มเว้ย โอ้แล้วมาเทเบิลโดน ปะ ฮือ ถอยมาก่อนถอยถอยมาถอยมาพ่อ ถอย ยาวจัดแวนเท้าโดนทูดาเมจแต่มึง ไม่เติมเลือดมาแล้ว อาอุ้ยมึงดูดิมันมันสมควรไปเล่นอะไรหรือวะมันไปเล่นไอ้เนี่ย เอาดิมาดิมาแล้วแวนกูมาแล้วนะ แวนกูมาแล้วนะ รอบนี้กูตายนะกูล็อกตายอ่ะกูล็อกตายอ่ะ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา เห็นเขา
เชี่ย เราให้แวนตายเว้ยเราให้แวนเสียเสียเสีย อุ้ยแต่มันเต็มสิบคิวแล้วว่ะ ยี่สิบกว่าคิวนี่คือมัน assist ด้วยอ่ะมันโอ้โห ปิงปิงปิง ปิงนะจ๊ะเฮ้ย โหดเลยปัก เฮ้ยชนะโดยไม่ต้องใช้แวนก็ได้เออ เร็ว โอ้เย่ เฮ้ยพวกมึงเอ็งหิวคิวกันน่ะ แล้วไม่มีมานาวะเอ็งมากเลย นะ เอ็งหิวคิวอ่ะ เอาเรื่อง เอายิงนี่ยิงแวนยิงแวนปล่อยแล้วปล่อย กูแกล้งแวน ไม่สู้เลย ว่าจะ ขำเหมือนน้ำตาจะไหลเมื่อกี้ ไม่กลัวหรอกจ้ะสองคนน่ะบอกเลยว่า พี่ไม่กลัวจะยืนสักครึ่งวัน อยากยืนสักครึ่งวัน มีใครไหม อยากจะยืนสักครึ่งวัน อ่ะ เออมันไม่เอาแต่เลือดกันเหรอ เออโอ้เออจริงว่ะ ไม่ไม่เอาแต่เลือดกันเลย เออใช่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  เออพี่ก็เลยยืนได้ทั้งวันเออแปลกๆว่าเลยเชียวว่าทำไม <laughs> มันมีตัดเลือดแค่เมจตัวเดียว จริงจริงจริง เออ เหี้ยมันพิมพ์บอกเขาทำไม ไปพิมพ์บอกเขาทำไม ไปพิมพ์บอกเขาทำไมว่าออกแต่เลือดหน่อย โอ้โหไม่ถึงนาคอส โอ้โหถ้าล็อกนาคอสเมื่อกี้นาคอสตายเนี่ย ดีๆ โอ้โห double เอ้ยเฮ้ย ใครได้วะ มันได้แล้ว ไม่ไม่ไม่เอาเราไม่เอากันบ้างวะเฮ้ยเราเล่นโยนแล้วเนี่ยเราโยนแล้วเนี่ย เราโยนแล้วเนี่ย เอาหน่อยเฮ้ยชี้หายแล้ว ยื้อไว้ก่อนวะ <laughs> ได้ยื้อแค่ไหนยื้อแค่นั้น ได้แค่ยื้อแค่นั้น ได้แค่นี้ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่ ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่ เชียร์ลาวิวอื้อหือลาวิวมันแรงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอารวมพลังรวมพลกันในสภา ตัดงบประมาณแล้วเอามาลงที่อาวุธยิงใส่พวกมันให้กระเจยเจ้าโควิดอย่าเอาไว้ ออกอาวุธออกอาวุธที่ซื้อโดยพวกลุงประยุทธ์ใส่ไปในที่สุดโควิดพร้อมดับ
อ้าว เอ็ม วี พีอีกแล้วอะครับผมผมมาแย่งเอ็ม วี พีแวน
คุณลุงครับคุณลุงครับ mini heart มอบให้คุณลุงครับอาวุธมีเป็นตับแต่สมองน้อ
แวนแม่งโยน แวนโยนเว้ยเอออันนี้แวนโยนจริงอ่ะพี่เชื่อไหมว่าแวน
ย ออกอาวุธออกอาวุธที่ซื้อโดยพวกลุงประยุทธ์ใส่ไปในที่สุดโควิดพร้อมดับคุณลุงครับคุณลุงครับ
เองเชื่อไหมว่าแวนโยน เพราะแวนเนี่ยมันสมควรได้ เอ็มวี พี แล้วเว้ยแต่พี่ได้ เอ็มอ่ะ
mini heart มอบให้คุณลุงครับอาวุธมีเป็นตับแต่สมองน้อ
ดูดิ เริ่มมีกลิ่น ไม่เป็นงี้อ่ะก็เองโยนไงเองไม่ตั้งใจเล่นน่ะ
ยออกไปหยุดออกไปหยุด
เองโยนอ่ะ
สวัสดีนะพี่น้องประชาชนนะ ลุงแค่อยากจะบอกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของ live stream สดของลุงเท่านั้นนะแต่ถ้าใครอยากจะรับชมคลิปก่อนใครนะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ดมจาจาดมนะครับผม stream ทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาต้นไปนะเจอกันนะ